สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ธัญรัตน์คุ้มทรัพย์นะคะ จากสถาบัน ยูแอนด์ไอ วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการต่อขนตานะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้วิธีต่อขนตาถาวรเนี่ยกำลังนิยมมากแล้วก็ฮิตมาก ซึ่งรูปแบบเนี่ยจะเปลี่ยนไปเร็วมากนะคะ เอ่อ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะมาเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็มาดูตรงที่ขนาดเส้นนะคะ ขนาดเส้นเนี่ยจะมีความบางตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ ก็คือบางมากนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หรือบางคนจะเรียก ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ หนาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ค่ะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยช่างจะชื่นชอบมากเนื่องจากเป็นขนาดกลางนะคะ ช่างก็จะต่อง่ายนะคะ แล้วก็ขนาดพอดีไม่เล็กไม่หนาจนเกินไปสำหรับคนที่ตาโตค่ะ จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เอ้ย ศูนย์จุดสองศูนย์ ขอโทษค่ะ ศูนย์จุดสองศูนย์ นี่ก็จะเพิ่มมานิดนึงนะคะ ขนาดเส้นเนี่ยเดี๋ยวคุณไปหาดูตาม เอ่อ สินค้าตามหน้าร้านนะคะ คุณจะเข้าใจง่าย แต่อันนี้คือเราจะบอกรายละเอียดไว้ว่า รายละเอียดของขนาดเส้นเนี่ยที่คุณต้องการคือประมาณไหน ถ้าเทียบเท่ากับ เอ่อ ถ้าดูง่ายๆคือนิ้วของคนเรานะคะ นิ้วของเราก็จะมี ห้า นิ้วใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มจากประเภทนี้ก็คือจะเริ่มจากนิ้วก้อย นะคะ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วโป้งอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเทียบเทียบง่ายๆก็คือเทียบแบบนี้ แต่ถ้าคุณไปหน้าร้านเนี่ยคุณก็จะไปเลือกขนาดได้เลย เพราะว่าหน้ากล่องเขาจะมีเขียนระบุเอาไว้ค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องความงอนของขนตานะคะ ที่คุณต้องการต่อให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีความงอน B นะคะ สังเกตว่า B เขียนยังไงก็งอนแบบนั้น C นะคะ ก็จะมีความงอน C เนี่ยปกติแล้ว เอ่อ ช่างจะใช้เยอะมากก็คือ C นะคะ แล้วก็จะมา D แต่ D เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยใช้ D กันแล้ว เนื่องจากว่ามันงอนมากใช่ไหมคะ แล้วอักษร D เนี่ยคือลูกค้าจะใช้น้อย เพราะฉะนั้นเขาก็จะขยับไปเป็น C C แทนก็คือ C สองตัวค่ะ แต่จริงๆมันก็คือ D นั่นแหละค่ะ นะคะ เขาจะผลิตมาเพื่อ จุดประสงค์ในการขายสินค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ J J ก็คือความงอนธรรมชาติ เห็นไหมคะ J ก็คือจะงอนปลายตามตัวของมันเลยค่ะ ก็คือ J จะงอนปลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ขายดีคือจะเป็น C แล้วก็เป็น J นะคะ ดี ดี ก็คือ ซี ซี นั่นเอง อย่าสับสนนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูความสั้นกับความยาวนะคะ ความสั้นความยาวนี่คือขนตานะคะ ที่คุณจะเอาไปต่อลูกค้า เอ่อ ขนตาลูกค้าเนี่ย ห้า หก เจ็ด แปด สามไซส์เนี้ยนะคะ คือหัวตาค่ะ คือนำไปต่อหัวตานะคะ เห็นไหมคะ หัวตานะคะ ก็จะมีบอกว่า ห้า หก เจ็ด แปด ซึ่งลูกค้าบางคนเนี่ยขนตาสั้นมาก คุณจะไปต่อไซส์เจ็ดเลยเนี่ย ตรงหัวตาเนี่ย มันจะตกลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มีระดับ ห้า หก เจ็ด แปด นี่คือสำหรับลูกค้าที่ขนตาบาง ขนตาสั้น ต้องการความเป็นธรรมชาตินะคะ คุณก็จะเริ่มไซส์ห้า ไซส์หก หรือบางคนก็จะเป็นไซส์หก ไซส์เจ็ด บางคนก็จะเป็น เจ็ด แปด แล้วแต่ความยาวที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็จะเป็นไซส์ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดทั้ง สิบห้า ไซส์นะคะ คือเริ่มตั้งแต่ ห้ามิลลิเมตร หกมิลลิเมตร ความยาวเนี่ยจะดูจาก mm นะคะ นะคะ mm คือเป็นตัวกำหนดค่ะ นะคะ ความยาวทั้งหมดเนี่ยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ก่อนที่คุณจะต่อขนตาลูกค้าเนี่ย คุณต้องมีการวิเคราะห์พื้นฐาน วิเคราะห์พื้นฐานคือลูกตานะคะ ลูกตาของลูกค้าคุณ บางคนเนี่ย คุณให้ลูกค้าหลับตามาปุ๊บ คุณจะเห็นเลยนะคะ ว่าขนตาลูกค้าของคุณจะเป็นแบบนี้นะคะ คือคุณดูจาก เอ่อ ความเป็นธรรมชาติของลูกตาลูกค้าคุณนะคะ แล้วเวลาคุณต่อขนตาก็คือจากพื้นฐานเขาคุณก็เพิ่มเข้าไปให้ยาวนะคะ ตามลักษณะและสัดส่วนนะคะ อันนี้คน ตาเล็กเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือข้างหน้าจะสั้นและข้างหลังจะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต่อตามพื้นฐานของลูกค้า อันนี้คือลูกค้าตาโตค่ะ ถ้าลูกค้าตาโตเนี่ยเห็นไหมคะ ตาจะเป็นรูปเหมือนทรงพระอาทิตย์ นะคะ คุณก็ต่อตามนั้นเลยค่ะ ต่อตามพื้นฐานธรรมชาติของลูกตาลูกค้านะคะ ถ้าจะสร้างขนตาให้แบ๊วเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าจะทำยังไง ค่ะ เราก็มาดูนะคะ รูปดวงตาตาโตค่ะ รูปดวงตาตาโตเนี่ย เราจะทำให้สวย เอ่อ เราจะทำให้ดูสวยแล้วก็หวานขึ้นนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ตามลักษณะของลูกตาเขา เสร็จแล้ว เราต่อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเพิ่ม texture ค่ะ ก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หมายความว่าสลับกันนะคะ เส้นหนึ่งที่คุณต่อเนี่ยก็จะมีทั้ง สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม เพื่อให้มี texture ค่ะ texture ตรงช่วงปลายนะคะ ก็จะดูไม่ทื่อเกินไปนะคะ จากรุ่นก่อนๆเนี่ยที่ยังไม่พัฒนาเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นต่อเส้นเลย เส้นหนึ่งแล้วก็ต่อเส้นหนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยจะมาใหม่ก็คือเส้นหนึ่งจะต่อได้ สองสาม เส้น เพื่อให้ปลายเนี่ยดูแล้วมี texture แล้วก็หวานเพิ่มขึ้นนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคใหม่ เสร็จแล้วเราจะมาดูเรื่องตาเล็กนะคะ จะทำให้ตาโต คนตาเล็กเนี่ยข้างหน้าจะสั้นนะคะ และข้างหลังจะยาว นี่คือธรรมชาติของคนตาเล็กจริงๆ พอเวลาคุณต่อข้างหลังยาวปุ๊บแล้วเนี่ย จะทำให้เขาดูตาโตเพิ่มขึ้น แต่มีปัญหาก็คือตรงนี้แหละค่ะที่คือปัญหา คือคุณห้ามต่อสุดปลายขนตานะคะ คือต่อแล้วเหลือนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราจะไม่สุดนะคะ ถ้าคุณต่อสุดตรงนี้ปุ๊บตาเขาจะตกทันทีคือหนาเกินไปนะคะ จะต้องเหลือไว้นิดนึงค่ะ อันนี้ค่ะ จะเหลือไว้นิดนึงเห็นไหมคะ ดูจากเส้นจะต้องเหลือไว้นิดนึง เหลือไว้ทำไม ถ้าคุณต่อไปสุดเลยเนี่ย ตาเขาจะตกลงมาทันที ทำให้ตาเขาเล็กไม่โตนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเหลือไว้นิดนึงนะคะ การทำงานเหมือนกันนะคะ ก็คือเส้นต่อเส้น แต่ถ้าคุณอยากให้มี texture เพิ่มขึ้น คุณก็สามารถไล่ระดับ ก็คือ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ย สามารถใส่เข้าไปได้ตรงระหว่างช่วงนี้นะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ช่วงที่ยังไม่ถึงตรงกลางลูกตา สมมติว่าอันนี้เป็นกลางลูกตานะคะ ตำแหน่งตรงกลางนะคะ ตรงนี้คือตำแหน่งตรงกลางนะคะ คือช่วงนี้ถ้าคุณจะใส่ texture คุณสามารถใส่ได้เลยค่ะ texture นะคะ ให้เขามี เอ่อ เป็นที่ไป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 อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น texture ที่เป็น volume ให้ดูดีเพิ่มขึ้น ดูหวานเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่หนา แล้วก็ไม่หนักจนเกินไป คุณสามารถทำได้เลยค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ย เราถามว่าคุณใส่ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าตรงนี้ เป็นความบางมากค่ะ ถ้าคุณใส่หัวตาหนักมากเกินไป หัวตาจะตกนะคะ ตรงนี้ หัวตาจะใส่ได้แค่ไม่กี่เส้นเท่านั้นค่ะ นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นวิธีต่อขนตานะคะ ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือการวิเคราะห์พื้นฐานนะคะ การใช้ขนตานะคะ เดี๋ยวเทปหน้าเนี่ยเรามาติดตามกันนะคะ วิธีต่อขนตาอย่างละเอียดเลยค่ะ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ